เอาล่ะกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง Martial Universe Part ที่ 2 แล้วนะครับผมและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูคลิปของช่อง GG Movie และชื่นชอบก็สามารถกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับและผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมจากใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและถ้าทุกคนพร้อมดูสปอยกันแล้วเนี่ยเราไปรับชมคลิปสปอยพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับ และแล้วการประลองระหว่างพระเอกและเลลี่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับก็จะประมาทไม่ได้เพราะเลลี่นั่นเป็นถึงคนที่แข็งแกร่งที่สุดประจำตระกูลเลยและคนของพวกเขาก็มั่นใจมากว่าเลลี่จะต้องสามารถเอาชนะพระเอกได้อย่างแน่นอนส่วนคนของตระกูลพระเอกและตระกูลดาบคลั่งเนี่ยนะครับผมก็ได้แต่เอาใจช่วยให้พระเอกเอาชนะการแข่งขันนี้ไปให้ได้และทันใดนั้นเลลี่ก็ทำการใช้เคล็ดวิชาลับประจำตระกูลเปิดฉากโจมตีใส่พระเอกแต่ทว่าทันใดนั้นเนี่ยนะครับพระเอกเนี่ยก็กลับใช้วิชาเดียวกันได้นั่นจึงทำให้คนทั้งสนามถึงกับอึ้งตาค้างกันไปเลยและแม้กระทั่งปู่และพ่อของพระเอกก็ถึงกับต้องตกใจว่าพระเอกนั้นไปฝึกวิชานี้มาตอนไหนเพราะคนที่จะใช้วิชานี้ได้นะครับจะต้องมีระดับความแข็งแกร่งอยู่ที่ระดับปัตตภีและเลลี่ก็ทำการถามพระเอกว่านี่เจ้าแข็งแกร่งถึงระดับปัตตภีตั้งแต่เมื่อไหร่พระเอกจึงตอบว่าแล้วทำไมล่ะหรือว่าเจ้าจะกลัวและจากนั้นนะครับผมทั้งสองก็เข้ามาซัดกันอย่างดุเดือดโดยฝีมือการต่อสู้ที่สูสีกันเป็นอย่างมากและต่อมาพระเอกก็พลาดท่าโดนฝ่ามืออสรพิษของเลลี่เล่นงานเข้าไปเต็มๆแต่ทว่าเมื่อพวกเขาเข้ามาซัดกันต่อเลลี่นั้นก็โดนพระเอกซัดเข้าไปจังๆจนกระเด็นก่อนที่ทั้งสองจะเข้ามาแลกหมัดกันอย่างเมามันที่ทำให้ทุกคนที่ได้เห็นนั้นได้แต่ยืนจ้องตาค้างและเลลี่เนี่ยนะครับก็ทำการปล่อยท่าไม้ตายพุ่งลงมาใส่พระเอกและเมื่อพระเอกเสียหลักนะครับเลลี่ก็จัดการรวมหมัดชุดใส่พระเอกแบบไม่ยั้งและพระเอกนะครับก็ทำได้เพียงตั้งรับให้เลลี่โจมตีอยู่ฝ่ายเดียวซึ่งวิชาของเลลี่เนี่ยนะครับก็มีชื่อวิชาว่าสายฟ้าวายุขั้น3เคล็ดวิชาลับประจำตระกูลเลยจากนั้นวูยุนและน้องพระเอกที่ได้เห็นนั้นก็ทำได้เพียงสวดภาวนาให้พระเอกเอาชนะมันให้ได้และฉากก็ตัดกลับมาที่พระเอกซึ่งกำลังโดนไล่ต้อนและทันใดนั้นนะครับพระเอกก็สามารถหาจังหวะได้และซัดเลลี่จนกระเด็นและเลลี่เนี่ยก็บอกว่าตระกูลหลินของเจ้าจะไม่มีวันได้ครอบครองเมืองเหล็กและไม้และลูกเสือไฟจะต้องตกเป็นของข้าพร้อมทั้งปล่อยท่าไม้ตายที่มีชื่อเรียกว่าพันปักษาพุ่งเข้าโจมตีใส่พระเอกแต่ทว่าทันใดนั้นนะครับพระเอกเนี่ยก็กลับตั้งรับอย่างใจเย็นด้วยเคล็ดวิชาลับของเขาที่มีชื่อว่าประตูผนึกแห่งเทพที่เขานั้นเพิ่งจะฝึกเสร็จเมื่อตะกี้นี้ซึ่งมันนะครับสามารถรับการโจมตีขั้นสุดยอดของเลลี่เอาไว้ได้ นั่นจึงทำให้เลลี่นั้นก็ถึงกับอึ้งตาค้างในพลังความแข็งแกร่งของพระเอกที่ป้องกันท่าไม้ตายของเขาเอาไว้ได้แบบหน้าตาเฉย และทันใดนั้นนะครับ พระเอกก็ทำการปลดปล่อยพลังมหัศจรรย์ที่ออกมาจากผนึกสีทอง ที่ทำให้เลลี่นั้นถึงกับต้องลอยกระเด็นและลงไปนอนกองอยู่กับพื้น และเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อพระเอก และนั่นนะครับก็ทำให้คนทั้งสนามถึงกับอึ้งอ้าปากค้าง ทั้งคนดูทั้งตระกูลพระเอก และก็รวมไปถึงตระกูลเลยต่างก็ทึ่งไปตามๆกัน และพวกเขาก็ดูเหมือนจะเป็นห่วงเลลี่เอามากๆ ที่โดนพระเอกซัดเข้าไปด้วยพลังแบบเต็มเหนียว แต่เลลี่เนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับ แต่เขาก็ลุกไม่ไหวทำให้พระเอกนั้นเป็นฝ่ายชนะการเดิมพัน และตระกูลของพระเอกก็ได้เมืองเหล็กและเมืองไม้มาครอบครอง แถมยังได้ช่วยชีวิตของลูกเสือไฟไว้อีกด้วยทำให้พวกมันนั้นรักพระเอกกับบุญยูมากๆ และพระเอกกับน้องเนี่ยนะครับก็ช่วยกันเลี้ยงมันด้วยความรัก และตั้งชื่อให้กับมันว่าเสี่ยวยาน เช่นเดียวกับวูยุนที่แวะมาเล่นกับมันอยู่บ่อยๆทำให้ทั้ง3คนนั้นสนิทกันมาก และวูยุนก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทคนใหม่ของพระเอก จากนั้นนะครับผมตระกูลของพระเอกเนี่ยก็ได้ค้นพบความจริงว่าตระกูลเลยนั้นยอมยกเมืองไม้ให้ก็จริง แต่พวกเขาก็ทำลายป่าไม้ทิ้งทำให้มันกลายเป็นเมืองที่ยากต่อการอยู่อาศัย แต่ทว่าทันใดนั้นเสือไฟของพระเอกมันก็วิ่งนำทางเขาไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็คือเหมืองลับที่ตระกูลเล่ยนั้นไม่รู้ว่ามีที่แห่งนี้ซ่อนอยู่ในดินแดนของพวกเขาที่ด้านในนี้นั้นเต็มไปด้วยแร่หายากและมีราคาที่สูงมากๆ ที่มีชื่อเรียกกันว่าศิลาหยางหยวน แถมพระเอกนะครับผมก็ยังได้เจอกับดอกไม้ปีศาจและผนึกบนมือของเขาก็ดูดซับพลังงานเข้าไปในทันที และพระเอกนะครับก็นำเรื่องนี้ไปบอกกับพวกผู้ใหญ่ หัวหน้าตระกูลเนี่ยจึงสั่งเกณฑ์คนให้มาขุดเอาแร่พวกนี้ไปนั่นจึงทำให้ตระกูลของพระเอกนะครับผมมั่งคั่งเป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าเซียวหยานเนี่ยนะครับจะเป็นสัตว์นำโชคของพระเอก จากนั้นนะครับเซียวหยานเนี่ยก็เล่นซนจนเผลอพ่นไฟใส่มือของน้องพระเอก พระเอกเนี่ยจึงได้โอกาสเดินทางเข้าเมืองเพื่อไปซื้อยาราคาแพงมาให้น้อง แล้วก็กะว่าจะนำมันมารักษาอาการบาดเจ็บให้ผู้เป็นพ่อด้วยเพราะตอนนี้นะครับพระเอกเป็นคนที่รวยมากๆและฉากก็ตัดมาที่ตระกูลเลย ซึ่งพอพวกเขาได้ยินข่าวว่าตระกูลหลินของพระเอกได้ขุดเจอแร่หยางอยู่ในดินแดนที่เคยเป็นของพวกเขาจึงเกิดความริษยา พวกเขาจึงวางแผนชั่วร้ายอะไรบางอย่าง จากนั้นพระเอกเนี่ยนะครับผมก็เดินทางมาถึงที่เมืองเพื่อมาซื้อยาให้พ่อ และเขาก็ได้เจอกับกระเป๋าใบหนึ่ง ซึ่งดูสวยสะดุดตา พระเอกเนี่ยก็เลยซื้อมันมาด้วยแร่หยางหยวน และจากนั้นพระเอกก็กำลังจะซื้อเปลือกไม้ที่ดูมีราคาสูงมาก ที่พ่อค้าบอกว่าได้มันมาจากนักเดินทาง แต่ทันใดนั้นก็มีสาวสวยคนหนึ่งที่มีชื่อว่ายูปรากฏตัวขึ้น และเธอก็บอกว่าเธอได้จองของชิ้นนั้นไว้แล้ว และทั้งสองคนก็กำลังจะมีเรื่องกัน แต่ทว่าผู้เฒ่าคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็คืออาจารย์ของยูก็เข้ามาทำการห้าม ยูซึ่งเห็นดังนั้น จึงยอมมอบของให้กับพระเอก และผู้เฒ่าเนี่ยนะครับ เมื่อได้เห็นพระเอกก็รู้ได้ทันทีว่าเขาคือผู้ที่แข็งแกร่ง ผู้เฒ่าก็เลยบอกว่าเขาคือปรมาจารย์ด้านพลังจิต ซึ่งเป็นศาสตร์ที่แยกออกมาจากการต่อสู้มือเปล่า และถ้าพระเอกอยากเรียน เขาก็จะยอมรับพระเอกเป็นลูกศิษย์ แต่พระเอกก็ได้ตอบปฏิเสธไป และผู้เฒ่าเนี่ยนะครับผมก็ทำการมอบของชิ้นหนึ่งให้กับพระเอก ซึ่งมันก็คือหนังสือฝึกสอนพลังจิต พร้อมบอกว่าถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็กลับมาได้ทุกเมื่อ และพระเอกก็ได้รับแจ้งข่าวด่วนมาว่า ตอนนี้ตระกูลของเขานั้นถูกโจมตี โดยตระกูลมังกรดำซึ่งไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับตระกูลพระเอกมาก่อน ซึ่งนี่นะครับผมก็คือฝีมือของตระกูลเลย ที่ยุให้ทั้งสองตระกูลตีกันเอง และฉากก็ตัดมาที่เมืองของพระเอกตระกูลมังกรดำนั้นได้ทำการบุกเข้ามา โดยคนที่นำทหารมานั้นก็มีชื่อว่าวูชา และเสือไฟของพระเอกนั้นก็ทำการเข้าไปต่อสู้เพื่อปกป้องคนในหมู่บ้าน และถ่วงเวลาได้นานพอจนพระเอกเนี่ยนะครับผมกลับมาถึง ซึ่งพระเอกนั้นก็คือความหวังเดียว เพราะเขาก็คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดของหมู่บ้าน และวูชาก็บอกพระเอกว่างั้นเจ้าก็คือหลินตงข้าพอได้ยินชื่อเจ้ามาบ้าง พระเอกจึงถามกลับว่าเหตุใดถึงโจมตีหมู่บ้าน ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมาง แต่วูชาก็ไม่ยอมตอบอะไร และบอกแค่ว่าตระกูลมังกรดำอยากได้แร่หยางหยวน พร้อมทั้งพุ่งเข้ามาซัดพระเอกเข้าไปเต็มๆ พระเอกที่ไม่ทันตั้งตัวนั้น ก็ถึงกับกระเด็นลอยเข้าประตูเมืองไป แต่พระเอกเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไร แค่เจ็บๆคันๆเท่านั้น วูชาก็เลยทำการปล่อยเคล็ดวิชาลับใส่พระเอกเข้าไปอีกทีหนึ่งก่อนจะเดินไปดูผลงาน และเขาก็พบว่าพระเอกนั้นยังยืนไหว วูชาจึงรู้สึกประทับใจ เพราะวิชาที่เขาใช้โจมตี มันคือวิชาระดับสวรรค์ ซึ่งมีแค่ผู้แข็งแกร่งระดับสวรรค์เท่านั้น ที่จะสามารถใช้มันได้ และพระเอกในตอนนี้นั้นก็มีความแข็งแกร่งอยู่ที่ระดับปฐพีเท่านั้น และพระเอกก็บอกน้องว่าให้อพยพคนออกไป เพราะเขาจะซัดกับวูชาที่นี่ และน้องพระเอกกับเสือไฟเนี่ยนะครับก็ทำการพุ่งเข้าโจมตีใส่คนของตระกูลมังกรดำเพื่อเปิดทางให้ชาวบ้านหนี และวูชาก็บอกพระเอกว่าดูจากความแข็งแกร่งของพระเอกภายใน 1-2 ปี พระเอกนั้นจะสามารถเพิ่มระดับความแข็งแกร่งจนเป็นระดับสวรรค์ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะฆ่าพระเอกที่นี่เพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม และวูชาก็บอกอีกว่าเขาฆ่าคนมาตั้งเยอะ และยังรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้ฆ่าผู้มีพรสวรรค์เช่นคนอย่างพระเอก พร้อมทั้งกระโดดเข้ามาซัดพระเอกเข้าไปเต็มๆด้วยพลังอันหนักหน่วง และพระเอกเนี่ยนะครับที่โดนพลังระดับสวรรค์เข้าไป ก็ทำได้เพียงตั้งรับให้กับการโจมตีที่ซัดเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน และทุกครั้งที่พระเอกโดนซัดเขาก็จะกินยาที่ทำมาจากแร่หยางหยวน เพื่อเป็นการอัพพลังนะครับ แต่ทว่าพระเอกก็กินมันจนหมดแล้ว และกำลังคิดว่าจะรอดจากการโจมตีครั้งถัดไปได้ยังไง และพระเอกนะครับผมจึงตัดสินใจใช้ไพ่ตายของเขา ประตูผนึกแห่งเทพท่าที่เคยใช้เอาชนะเลยลี่โบราณประลอง แต่ทว่ามันก็กลับทำอะไรวูชาไม่ได้เลย แต่พระเอกเนี่ยนะครับก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาก็เลยใช้วิชาผนึกประตูแห่งเทพขั้นที่ 2 ซึ่งคราวนี้นะครับมันก็ทำให้วูชาเนี่ยถึงกับต้องกระเด็น แต่ทว่ามันก็ยังไม่เป็นไรอีก พระเอกนะครับก็เลยทำการใช้ผนึกประตูแห่งเทพขั้นที่ 3 ซัดวูชาเข้าไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งวูชานั้นก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักรบจอมเล่ห์เหลี่ยม วูชามันจึงทำการยอมถูกพลังของพระเอกเข้าไปเต็มๆ แต่ทว่ามันแอบขว้างมีดสวนกลับมา ทำให้พระเอกเนี่ยนะครับโดนมีดเข้าไปเต็มๆทำให้ต่างคนก็ต่างน็อกลงไปกองกับพื้นแต่ก็ดูเหมือนกับว่าวูชาเนี่ยนะครับผมจะยังลุกขึ้นยืนไหวน้องพระเอกและเสือไฟก็เลยเข้ามาช่วยแต่ทว่าพระเอกก็บอกให้พวกเขาถอยไปเพราะว่าเขายังไม่แพ้และทันใดนั้นเนี่ยนะครับจู่ๆตัวของพระเอกเนี่ยก็เรืองแสงสีทองขึ้นมาและพระเอกเนี่ยก็บอกนะครับผมว่าเขากำลังจะกลายเป็นระดับสวรรค์แล้วนั่นเองและบอกให้น้องกับเสือไฟช่วยถ่วงเวลาพวกมันจนกว่าเขาจะเข้าฌานเสร็จซึ่งน้องของพระเอกนั้นก็สู้ได้เก่งมากๆวูชาก็เลยทำการใช้วิชาลับเข้าเล่นงานทั้งสองคนและพวกตัวโกงนะครับก็จะเข้ามาจัดการกับพระเอกแต่ทว่านั้นก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าพระเอกเนี่ยนะครับผมได้ระเบิดพลังมหาศาลออกมาและตอนนี้พระเอกนั้นก็ได้กลายเป็นระดับสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้วูชาถึงกับยืนอึ้งไปเลยจากนั้นพระเอกก็ทำการล้อมรวมเคล็ดวิชาที่ได้มาจากตระกูลเลยเข้ากับพลังของตัวเองทำให้เกิดเป็นพลังใหม่ที่ทำให้วูชาที่ยืนอึ้งอยู่นั้นก็ถึงกับอึ้งหนักไปกว่าเดิมและพระเอกเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าชื่อวูชาสินะบังอาจมาบุกที่นี่ทำร้ายคนในหมู่บ้านและกล้ามาทำร้ายน้องสาวข้าอีกความเจ็บปวดนี้ข้าจะมอบมันคืนกลับไปและพระเอกนะครับผมก็ทำการใช้หมัดเทพเจ้าซัดเข้าไปที่หน้าของวูชาจนเขานั้นก็ถึงกับร่วงเลยทีเดียวและหลังจากที่วูชาตายเนี่ยนะครับข่าวที่ว่าเขาตายนั้นก็ได้ดังกระฉ่อนจนไปถึงที่ตระกูลเลยพวกเขาจึงบอกว่าพระเอกนั้นก็เก่งแค่พละกำลังหากเจอผู้ใช้พลังจิตพระเอกจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนและตกดึกของวันนั้นนะครับพระเอกเนี่ยก็เลยทำการฝึกพลังจิตโดยตำราที่ผู้เฒ่าได้มอบมันให้กับเขาและทำให้พระเอกเนี่ยนะครับผมสามารถถอดจิตได้และพระเอกยังพบอีกว่าเปลือกไม้ที่เขาซื้อมานั้นมันมีปฏิกิริยาต่อพลังเวทและเช้าวันต่อมานะครับตระกูลหลินของพระเอกก็ได้รับคำเชิญจากตระกูลเลยพวกเขาบอกว่าต้องการขอโทษจากใจที่ทำลายป่าไม้ของเมืองไม้และตระกูลหลินนะครับซึ่งรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกับดักแต่พวกเขาก็เดินทางมาเพราะว่ามีพระเอกอยู่ทั้งคนพวกเขาก็ไม่กลัวอะไรซึ่งพอมาถึงนะครับผมหัวหน้าตระกูลเลยเนี่ยก็ทำการชวนปู่ของพระเอกให้ไปนั่งดื่มชาด้วยกันและบอกให้คนอื่นรวมทั้งพระเอกรออยู่ด้านนอกและพระเอกนะครับที่กำลังจะถอดจิตเข้าไปดูด้านในเขาก็สังเกตเห็นชายคนหนึ่งที่กำลังจ้องมองมายังเขาและด้านในนั้นการเจรจาก็ดำเนินไปไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่เพราะว่าตระกูลเลยเนี่ยนะครับคิดว่าตระกูลหลินนั้นอ่อนแอและต้องการจะครอบครองดินแดนบางส่วนของตระกูลหลินและถ้าปู่พระเอกไม่ยอมพวกเขาก็จะไม่ได้ก้าวเท้ากลับไปจากที่นี่และทันใดนั้นตระกูลเล่ก็ส่งยอดฝีมือที่มาจากตระกูลหมาป่าเลือดให้เข้ามาช่วยต่อสู้ซึ่งลุงนักเวทคนนี้นะครับผมก็บอกว่าถ้าเขาสามารถจัดการกับพวกพระเอกได้ตระกูลเล่จะแบ่งส่วนแบ่งให้ซึ่งมันคือการครอบครองดินแดนถึง 60% แต่ทว่าเขาไม่เอาหรอกเพราะเขาจะเอา 100% ต่างหากและหัวหน้าตระกูลเลยซึ่งรู้ว่าตัวเองถูกหักหลังแต่ทว่าเขาก็หวาดกลัวให้กับความบ้าอำนาจของนักเวทผู้นี้และทันใดนั้นลุงนักเวทก็ทำการใช้พลังจิตทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมขยับไม่ได้ก่อนจะใช้มีดโจมตีมาที่ปู่พระเอกแต่ทว่าพระเอกนั้นก็โผล่มาใช้พลังจิตหยุดมันเอาไว้ได้ซึ่งปู่ของพระเอกนั้นก็ถึงกับอึ้งไปเลยว่าพระเอกเนี่ยนะครับไปเรียนพลังจิตมาจากไหน แต่ลุงจอมเวทก็บอกว่าไอ้หนูพลังจิตขั้นแรกของนายมันจะไปทำอะไรได้ จากนั้นทั้งสองเนี่ยนะครับก็เข้ามาซัดกันอย่างดุเดือด แต่ทว่าเมื่อลุงจอมเวทเอาจริง เขาก็ได้แสดงพลังจิตอันแข็งแกร่งออกมา ที่ทำให้พลังของพระเอกป้องกันการโจมตีไว้ไม่ไหว และพระเอกเนี่ยนะครับก็นึกขึ้นได้ว่าเปลือกไม้ที่เขาซื้อมา มันสามารถต้านทานพลังจิตได้ พระเอกก็เลยใช้มันทำลายพลังจิตของลุงจอมเวทลงได้อย่างง่ายดาย และเท่านั้นยังไม่พอนะครับผม เปลือกไม้นี้มันยังทำให้พระเอกดูดซับพลังงานของลุงจอมเวทมาเป็นของตัวเองได้อีกด้วย และเมื่อลุงจอมเวทเห็นดังนั้น ก็ถึงกับอึ้งตาค้างไม่ได้เห็นความเทพของพระเอก แล้วก็บอกพระเอกว่าเจ้าไปเรียนวิชาแบบนั้นมาจากไหน ถ้าเจ้าแข็งแกร่งขนาดนี้ทำไมเราไม่ร่วมมือกันล่ะกำจัดตระกูลเลยซะ เราสามารถร่วมมือกันได้นะ แต่พระเอกเนี่ยนะครับผมก็ไม่ฟัง และทำการซัดพลังทั้งหมดใส่ลุงจอมเวทแบบเข้าไปเต็มเหนียว และในขณะที่ลุงจอมเวทนะครับผมได้ใช้พลังทั้งหมดตั้งรับพลังจากพระเอก เขาเนี่ยก็ไม่ทันสังเกตเลยว่าพระเอกได้ใช้พลังจิตโจมตีมาจากทางด้านหลังด้วยทำให้เขาโดนพลังแบบซัดเข้าไปทั้งหน้าทั้งหลัง จนถึงกับร่วงเลยทีเดียว และหลังจากที่พระเอกนะครับผมได้สังหารคนชั่วอย่างลุงจอมเวทไปได้เผ่าหมาป่าเลือดก็เดินทางมาที่หมู่บ้านพระเอก เพื่อล้างแค้นให้กับปรมาจารย์ที่ตายไป แล้วก็ดูเหมือนกับว่าภัยอันตรายครั้งใหม่เนี่ยนะครับผมกำลังจะคลืบคลานเข้ามาแล้ว แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part 2ของหนังเรื่องนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับและถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไป ผมต้องขอรบกวนคุณผู้ชมนะครับผมช่วยกันกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง GG Movie ได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับผม